น้อง วันนี้มาอยู่ไร่นะพี่น้องเอ้ยไปอยู่เทศบาลมา5 วันสงกรานต์นะก็ให้ไปอยู่โยง5 วัน นี่กลับมาบ้านวันแรกหลังเทศบาล <laughs> มาดูสภาพ อุปกรณ์ที่เราทำเอาไว้นะในไร่เราเป็นยังไงบ้างนะ เบ็ดเสร็จต้นนี้ที่มันหลังจากมันโดนโรคราดำตายไปนะ เหลือ4 ต้นเท่านั้นแหละพี่น้องเลย แล้วก็มาดูอันนี้ที่ผมเพาะเอาไว้ก่อนที่จะไปเทศบาลนะที่ให้พี่น้องดูที่ทำคลิป ความล้มเหลวนะอันนี้โอ้โหมันได้2 สัปดาห์แล้วโอ้โหมันแตกยอดสวยงามมากนะพี่น้อง น้องยอดมันใหญ่มากเลย แตกยันโคนนู่นเลยนะพี่น้องแตกยันในดินนู่นเลย แตกยันในทรายนะมี3 ตามันแตก3 ตามี4แตก4นะพี่น้อง เต็มปึ๊ดหมดเลย สวยงามมากนะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะจัดลงกระถางนะ กะว่าคัดลงกระถางสักครึ่งเดือนก็จะปลูกแล้วนะพี่น้อง เฉลี่ยให้มันได้สักเดือนหนึ่งอ่ะ คือเพาะ15 วันกับลงกระถาง15 วันนะให้รากมันเดินให้เต็มกระถางแล้วเราก็ปลูก สูตรนี้สำเร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง ราดำไม่ลง เพราะผมใช้ไอ้นี่ผสมนะพี่น้อง ไตโคเดอร์มาเนี่ยจะหมดละแต่อีกนิดหน่อยเดี๋ยวผมต้องซื้อใหม่แล้วแหละ สั่งมานานแล้วเนี่ยไตโคเดอร์มา ไตโคเดอร์มา1 ช้อนโต๊ะ กับ <coughs> น้ำยาเร่งราก B1 นะพี่น้อง แล้วเอาใส่กระถางอย่างเงี้ย คนเลยพี่น้องคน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  พอพี่น้องเรียงมันได้ดีแล้วพี่น้องก็เอาทรายใส่ เข้าไปในเนี้ย ใส่ให้เต็มโคนมันแล้วพี่น้องก็เอาน้ำเนี่ยราดลงไปให้ชุ่มเลยนะ แล้วพี่น้องก็เอาถุงยางปิดปากมันไว้8 ถึง 10 วันนะพี่น้องมันจะแตก นี่มันได้15 วันผมก็จะเอาออกละพรุ่งนี้จะเอาออก เอาลงไปใส่กระถางเลี้ยงไว้แบบนั้นเลี้ยงอีก15 วันนะพี่น้องนะ สูตรนี้แน่นอนเลยพี่น้องสูตรนี้แน่นอนเลยเพราะผมทำคลิปก่อนนู้น ที่เทศบาลให้ดูแล้วนะว่ามันประสบความสำเร็จนะทำสูตรนี้เลยนะพี่น้องอย่าลืมนะเนี่ย กัปตันไตโคเนี่ยมัน ฆ่าราดำ กับน้ำยาเร่งราก B1 มันช่วยเร่งรากเร่งยอดเนี่ย เอาสูตรนี้เลยนะพี่น้องรับรองประสบความสำเร็จ เราไม่ต้องไปซื้อกับ50 บาทนะนี่ก็30 ตอก็5 35 1,500ละ เราไม่ต้องไปซื้อนะพี่น้องนะ